สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งในแง่ของสเปคสมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกขององค์การขับขี่ให้สะดวกสบายและเต็มไปด้วยความหรูหรามากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ซีดานหรูระดับพรีเมียมอย่าง Lexus ES 2026 รถที่ถูกพัฒนาให้สมบูรณ์แบบในทุกด้านทั้งดีไซน์ภายนอกที่สง่างามภายในที่หรูหราเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus ES 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Lexus ด้วยกระจังหน้าแบบ Spindle Grille ที่มีลายดีไซน์ใหม่โดดเด่นหรูหราและดุดันมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED ที่ถูกปรับให้มีเส้นสายเฉียบคม รองรับเทคโนโลยีไฟหน้าอัจฉริยะที่สามารถปรับลำแสงตามสภาพถนนและการจราจรได้อย่างแม่นยำเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนและต่อเนื่องให้ความรู้สึกพลิ้วไหวแต่ยังคงความสง่างามล้ำสมัย มิติของตัวรถถูกขยายเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยและความมั่นคงในการขับขี่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีขนาดตั้งแต่ 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือก ภายในห้องโดยสาร Lexus ES 2026 ได้รับการออกแบบให้เป็นพื้นที่แห่งความหรูหราและสะดวกสบายอย่างแท้จริง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเกรดพรีเมียม ปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า 14 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียง Mark Levinson ที่ให้มิติของเสียงคมชัดสมจริง ห้องโดยสารเน้นการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยม ใช้วัสดุซับเสียงคุณภาพสูงทำให้การขับขี่เงียบสงบเสมือนอยู่ในห้องโดยสารชั้น First Class ในด้านเครื่องยนต์ Lexus ES 2026 มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซินและรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้พละกำลังราว 310 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ส่วนรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 215 แรงม้า เน้นความประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษต่ำ ระบบขับเคลื่อนยังมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Lexus ES 2026 โดยมาพร้อมกับแพ็กเกจ Lexus Safety System บวกรุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเอาเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบจอดรถอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับเข้าออกพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้น ด้านการขับขี่ Lexus ES 2026 ได้รับการพัฒนาช่วงล่างใหม่ที่ผสานความนุ่มนวลกับความมั่นคงได้อย่างลงตัว ใช้ระบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับการทำงานได้ตามโหมดการขับขี่ที่ผู้ขับเลือก ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Normal Sport หรือ Sport บวกทำให้ผู้ขับสามารถเลือกประสบการณ์ขับขี่ที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองได้อย่างอิสระ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Lexus ES 2026 คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในห้องโดยสารอย่างเต็มรูปแบบ มาพร้อมมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มระบบ ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถทำงานได้แม่นยำและรองรับหลายภาษา รวมถึงระบบเชื่อมต่อ Lexus Connect ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถการล็อกหรือปลดล็อกประตูรวมถึงการตรวจสอบสถานะของรถแบบเรียลไทม์ Lexus ES 2026 ไม่เพียงแค่เป็นรถที่ตอบโจทย์ความหรูหราและความสะดวกสบาย แต่ยังเป็นรถที่แสดงถึงวิสัยทัศน์ของ Lexus ในการสร้างสรรค์ยนตรกรรมที่ผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างกลมกลืน ผู้ขับขี่จะได้สัมผัสทั้งพลังงานที่เร้าใจ ความเงียบสงบและเทคโนโลยีที่เหนือระดับในทุกการเดินทาง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Lexus ES 2026 รถซีดานหรูที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลที่ต้องการความสะดวกสบายและความมั่นใจ หากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบรถหรูและกำลังมองหารถที่ครบครันทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีและความปลอดภัย Lexus ES 2026 ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ และก่อนจะจบคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราเล่าในวันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง Auto Adventure 12 ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจในอนาคตครับ